วันนี้ ดาร์บี้แมตช์ลุ่มแม่น้ำปัตตานีแบ่งแต้มกันไป
คือเกมนี้เราไม่พอใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรา เรามาเราต้องหวังนะครับเราต้องสู้เต็มที่ใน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 ทุกเกมที่เหลืออยู่ นะครับวันนี้เราพยายามเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังมีโชคไม่เข้าข้างนะครับ
จังหวะยิงชนเสาชนคานนี่ยังไงบ้างครับ
สิ่ง มันเป็นจังหวะฟุตบอลนะครับคือ มัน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 ไม่ได้เหมือนเดิมว่า จังหวะอันนี้จะต้องเข้าทุกจังหวะนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราทำคือ เราสู้เต็มที่แล้วนะครับ
รูปเกมอะครับวันนี้
รูปเกมเนี่ยเรา เราเอาอยู่เหลือจังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองที่ที่มันจบไม่ได้นะครับไม่ว่าด้วย ด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเรามีเรามีเกมที่เหลือในบ้านอีกสี่เกมนะครับแล้วก็ เกมสุดท้ายพีจีกระบี่นะครับก็ทุกอย่างอยู่ที่เรานะครับ
ฝากอะไรกับแฟนบอลชาวปัตตานี
ก็ ต้องขอบคุณแฟนบอลนะครับที่อุตส่าห์นั่งรถมาเชียร์นะครับเราสู้เต็มที่แล้วพยายามแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่พอเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับต้องต้องเพิ่มอีกโอเคครับขอบคุณ